มีอาสาหะให้ขอพูดที่นี่สิบนาทีายแอนลูก่มที่ชออ๋อด่าสิบนาทีสิบสิบมามามาเท่าไหร่นะพี่สามสิบนาทีอยากพูดอะไรท็อพูดก่อนเลยที่รอท็อพูดเนี่ยห่างเรื่องเสือสนุกมากเลยมันยังไม่ถามเลยเรื่องเสือเนี่ยสรุปตัวตายแบบไหนทุกเรื่องตัวตายหมดนะต้องรอดูพี่ พี่ขมสร้างตัวละครนี้มาเก่งจัดเลยอ่ะเก่งจัดเลยพี่ดูสี่เสือมีกี่ใครมีใครบ้างอ่ะผมบอกมัดรวมมาเลยพี่สปอยใช่ไหมว่าเรื่องนี้เราจะสูญเสียอะไรอยู่บ้างเฉยผมใช้คำว่ากองเชียร์ก็คือตั้งหม้อรอได้เลยว่าได้เชียร์แน่นอนเราสึกไงว่าได้กี่เรื่องเราก็ต้องเสียนเสียเอามยวะไม่ไม่น่าผิดหวังแต่ว่าต้องไปลุ้นครับ แบบแบบได้ได้มีแบบอย่างแน่นอนครับวันนี้มารุ่นกันเยอหรือมีใครมาลุ้นด้วยมีเพื่อนเพื่อนมาครับมีเพื่อนเพื่อนทีมอ๋อพีหน้าอ๋อพี่แปลกๆอ๋อเพื่อนมี่ใครบ้างพวกแก๊งแก๊งจักรวาลจักรวาลพิพุทธครับจักรวาลพวกแก๊งโฟร์คิงอะไรเงี้ยครับแก๊งวัยหนุ่มอะไรเงี้ยครับมาหมดเลยมีแก๊งเดินป่าครับแก๊งเดินป่ามีเฟยครับมีอะไรบการครับกล้องครับ ไม่มีครับทำไมก้อยเขาไม่มาเดินกับเราในวันนี้เลยอะไรนะไม่มาเดินกับเราตรงนี้ไม่มีป่าหรอครับต้องอยู่ในเดานะจะมีดาวนะแต่มีท็อปนะมีมีเพื่อนเพื่อนมาตอนนั้นแหละเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างหลังจากที่รอคอยมานานก็เราเรื่องเสือใช่ไหมไม่ใช่เรื่องเธอเนี่ยแหละอ๋อจากป่าซุปเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ซุปเปอร์มาร์เก็ตไปซื้ไปซื้อของด้วยกันที่เขาลืมของแล้วไปอ๋อที่ลงมาใช่ครับ เขาเขาลืมของครับแล้วก็ไปที่บอกว่าไปซื้อของก็คือไปซื้ออุปกรณ์จําเป็นทั้งหลายอะไรเงี้ยครับผมที่ที่ไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังมีเหลือกระเป๋าอีกใบหนึ่งผมมีกระเป๋ายังชีพอีกใบหนึ่งพอดีอะไรที่มันขาดจากกระเป๋านั้นแล้วก็หาจับเพื่อนไม่ได้เงี้ยก็ลงไปซื้อครับเป็นไงพี่ถามเลยเรื่องเสื้อก่อนเสื้อเหมือเสื้อคู่เสื้อคู่เนี่ยมันเป็นเสื้อผมเสื้อผมว่าผมเอาไปอยู่แล้วส่วนเสื้อก้อยครับเป็นเสื้อที่ซื้อในเซเว่นซึ่งไซส์ที่ก้อยใส่ได้ มีแค่สีนั้นมีแค่สีนั้นครับมันมีแค่สีนั้นบังเอิญครับบังเอินมันซื้อไว้รอคอยคนนั้นมาใส่เลยก็เขามีสีนั้นไซส์นั้นพี่แต่จริงก็มีกางเกงเห็นกันด้วยก็เลยไม่ได้ใส่ ครับไม่ได้ใส่ไต่มันมีกางเกงที่เหมือนกันด้วยที่เอามาแล้วแบบที่เท่าเดียวกันนะไม่ไม่ไม่ครับน่าจะคนละน่าจะคนละแบรนด์นะแต่สีเดียวกันเป็นกางเกงขายาวแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ไม่ได้ใส่ไปเพราะว่าเราจะไปน้ำตกครับผมใส่ขาสั้นมันบังเอิญหรือมันตั้งใจอ่ะบังเอิญพี่บังเอิญครับเก้าอี้อ่ะเก้าอี้จริงๆริงอ่ะลงผิดสีนะอันนั้นน่ะสีเป็นการเตูนไม่ครับผิดมันมีสีดำกับสีเขียวผมมันมีเก้าอี้แบบนั้นสองตัวเราก็เลยแชร์ให้ เป็นนมัจริงๆแต่ว่าตอนเพื่อนเอาไปลงอ่ะดันเอาตัวเดียวกันนะภาพเดียวกันนะไปลงสองอันจริงๆมันมีสีดำผมก็มีสองสีสีเขียวกับสีดำครับรองเท้าเหรอคะรองเท้ารองเท้าไหนครับที่เขาใส่ของเราไม่รองเท้านั้นที่ซื้อที่เซเว่นครับรองเท้าสีชมพูใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนแบบว่ามีคนถ่ายมาสีแบบที่มันจะรองเท้าเหมือนกับขาที่เราใส่เดินป่าสีสีเขียวมันเป็นของเราหรือเปล่าของผมครับของผมของผม ไม่ให้ของ,ของ,ข,องของเขาใส่สีชมพูไม่เขามีภาพลื่ที่ทก้อยใส่รองเท้า <c oughs> จริงเหรอครับผ <c oughs> มว่าเขาเขาเขาก็ <c oughs> อะไรผมยังไม่เห็นเห็น <c oughs> เลยครับนี่ครับเออนี่ <c oughs> อ่อาจจะออ<ผ>มีอเขาคงใส่ใส่ไปก็มันสวมสวมไปตอนตอนอยู่ในเซน์นะครับทุกคนจะถอดรองเท้าเข้าไปในเ็นท์กลางเวลาออกไปทำาุระอะไรแป๊บๆก็คงใส่อะไรง่ายๆตัวนั้นก็ใส่ออกไปก่อนลวที่ใกันแล้วใคไหนครับผมอ่ะคาดว่า น่าจะเป็นการสังเกตมากกว่าครับว่าเอ้ยผมมาแค่รู้ส <hatten> ึก <don> ว <'t worry repetition> <websites>. ่าเออเขาใส่หมวกผมใส่หมวกลองพูดนี้ไปก่อนเป็นดันดันไปตรงกันพอดีครับที่เหลือตอนสี่ก็ไม่ตรงแล้วนะครับพี่ตอนสีนี่เละเทะเลยนะฮะก็คือไม่ได้เตรียมกันไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เตรียมเป็นไงบ้างได้ไปใช้ชีวิตด้วยกันทำกางตาเข่าใช้ชีวิตด้วยกันกับเพื่อนเพื่อนครับผมเอาเป็นเพื่อนกันแล้วเนื้อใช่ครับเป็นเพื่อนกันแต่เนคิดมป็นไม่เพื่อนเลยอ่ะเป็นเพื่อนพี่จริง จริงๆมันก็เพื่อนกันทุกคนนั่นแหละครับก็มีช็อตที่การผูกรองเท้าให้ก้อยอก็มีครับผมช็อตที่ผมช่วยดีมถือของช่วยนัตตี้หยิบนู่นหยิบนี่ถือนัมม่นก็มีครับแต่คนก็จะมีที่บอกว่าอรราการเป็นชาใครแพ้ตรงนี้ขอแก้มแล้วเราก็ไปปาร์ต <c oughs> เต็มปีเออไปเออมันก็ตลกดีครับพี่อเออหรอครับแต่เราดูปารจริงจังนะก็ได้ยิ้มไหมพี่ได้ยิ้ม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 แปลว่าในใจในใจในหัวแล้วอ่ะแล้วตนั้นอ่ะเออไม่อยากการ หมายถึงว่ามันมันเหนื่อยครับพี่ปกติจะมีพี่ลูกห่าก็กางเต็นให้ครับแต่ถ้ากางมันสำเร็จมันก็เสร็จตามเป้าหมายนะก็ถือว่าเป็นการแข่งขันแต่ผมก็ไม่แพ้นะแล้วอยากแพ้มั้ยตอนนั้นอะไม่ไม่ไม่ผมอยากชนะครับเป็นไงบ้างเหมือนเราก็ยังไม่ยอมรือเต็นอะไรอย่างเงี้ยหยอกเขาเล่นหยอกหยอกเพื่อนเล่นกับเพื่อนเขาก็ชงจังเลยผมก็หยอกหยอกเพื่อนอะไรอย่างงี้ครับเแล้วผมหยอกเพื่อนยิ้มอะไรอ่ะพี่อแล้วเราแล้วเราชอบไหมเวลาเพื่อนชง ตลกดีครับพี่เห็นเพื่อนได้ยิ้มอ่ะเพื่อนได้ยิ้มอะผมชอบโดนแกล้งอ่ะพี่เพราฝั่งเพื่อนผู้ชายกับฝั่งเพื่อนผู้หญิงชงเราเขินฝั่งไหนผมมาตลกฝั่งเพื่อนผู้หญิงนะเพราะผมไม่เคยเห็นไงไอ้เพื่อนผู้ชายเป็นเพื่อนผมพอเห็นนัตตี้ดีมชงอ่ะเออเป็นเอาหนักเหมือนกันตลกชงมันดีครับแล้วตอนนี้ชงเพื่อนยังเป็นเพื่อนกันแล้วพี่เป็นเพื่อนกันใช่ครับเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเพราะว่าคิดก้อยๆ้ยถามแม่ว่า แม่อยากให้ก้อยมีแฟนได้แล้วแม่เหรอครับแม่เขาครับอ๋อเอาครับสิครับผมยังไม่ได้ดูพี่พี่ดูมาให้แล้วพี่ดูมาให้แล้วด้วยใช่พี่ติดตามมาให้ครับพวกที่เตี้เตั้งตั้งตัวครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเรื่องอนุญาตให้ลูกสาวเผามีแฟนได้แล้วอ๋อสุดท้ายผมว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ตัวก้อยละครับเหมือนแม่ตัวตัวก้อยครับตัวผมต้องนีดต้องตั้งใจทํางานเลยครับต้องโฟกัสเรื่องงานเลยครับใช่ครับแล้วไปยินดีมากเป็นไงเพราะ กนจะเเข้าัลยตลกไหมพี่ตลกไหมพี่นะก็ดูแบบทุกคนมีความสุขดีครับเพื่อนแฮปปี้ผมแฮปปี้แล้วก็อีกอย่างนึงพอตัดออกมาแล้วคนดูแฮปปี้มเขาบอกว่ายิ้มกันเยอะยิ้มก็ดีใจแล้วครับนี่คือเป้าหมายของ การทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็เขารู้สึกเลยว่าคนดูคลิปดูคอนเทนต์ของเราอะตอนนี้ทุกคนไปรออีกขั้นนึงแล้วไม่ได้อยู่ในเรือแล้วคือไปรอรับเราสองคนแล้วถึงว่ารอดูป่าต่อไปอะไรอย่างงี้ยใช่ไหมไม่รอดูเราสองคนแล้วเนี่ยว่าจะถึงฝั่งเมื่อไหร่เพราะเขายินเป็นฝั่งแล้วคอนเทนต์ของการเฟย์คืออยากให้ทุกคนเดินดูดูการเดินป่าครับพี่ใช่ครับแต่คนเาเสรต์เขาก้อยไงแต่คขามีอันนี้คือคอนเทนต์หลักนะคอนเทนต์หลักเลยรเหมันเป็นทางเดียวกันจำเป็นตัวรอซูผมไม่ได้แล้วเหรอครับ เป็นไงบ้างหลายคนที่กำลังลุ้นอยู่กับเราตอนนี้เรือก็ืพายนำหน้าไปหมดแล้วบอกเลยแฟนๆคือผมก็เป็นเพื่อนกันนะครับส่วนใครที่ลุ้นก็อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนครับก็ก็ก็เห็นทุกคนแฮปปี้ผมก็แฮปปี้ครับมีคนมาเม้นถามว่าเป็นแฟนกันจริงไหมผมเห็นเต้มคอมเมนต์เลยครับแล้วตอบว่าอะไรพี่ไม่ได้ตอบเลยพี่ผมไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เลยเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันแล้วในอ่างคนจะมีการเปลี่ยนแปลงกับผูด อนาคตเหรอพี่ยากนะเราไม่เห็นอนาคตลยพี่ oh, ใช่เราทาปัจจุบันให้ดีก่อน oh. พี่ปัจจุบันเป็นเพื่อนกันครับวันนี้เป็นเพื่อน,อ,อ,อ,น,อ,นอนาคตมีสถานะัหยอนาคตอนาคตผมไม่รู้อะพี่แบบอนาคตเป็นเรื่องของอนาคตจริงๆทุกคนรู้ครับเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามอนาคตมเป็นเรื่องของอนาคตเราไม่รู้ได้แต่ว่าปัจจุบันนี่แหละครับที่รู้ได้ตอนนี้ผมก็ก่อยเป็นเพื่อนกันจากเพื่อนนอกวงการอจากเพื่อนใกล้ๆกันมาเป็นเพื่อนในวงการแล้วก็มาเป็นเพื่อนครับเราสนิทใช่ไหม โอยเรื่องสนิทเนี่ยผมผล่มากเป็นคนเคยพูดตลอดครับว่าโอ้โหท่าพี่ผมทำท่าพี่ดูครับ <c oughs> อไอเรื่องเพื่อนสนิทเนี่ยครับ <c oughs> ผมก็จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแค่กับผู้หญิงนะพี่ <c oughs> กับผู้ชายเองอะผมเองก็ไม่กล้าบอกว่าผมสนิทกับใครอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาสนิทกับเราไหมเออแต่ว่าถามว่าเพื่อนแต่ละคนก็จะมีเพื่อนที่ผมคุยเรื่องนี้เ <c oughs> พื่อนคนนี้ผมคุยเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะมีคอนเทนต์กับต้อยอีก ผมว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นตามธรรมชาติไปเรื่อยๆเลยพี่ถ้าเกิดว่ามันมีงานที่เจอกันมีเรื่องที่เจอกันเงี้ยมันก็เป็นเป็นไปตามธรรมชาติเลยครับพี่เราได้ว่าเสียงในหัวมันจะเป็นไปได้กี่เผมว่าเสียงในหัวของผมยังคงเป็นเสียงในหัวเหมือนเดิมครับพี่แต่พี่อยากฟังผููที่พี่ฟังมันอยู่ในหัวพี่เหมืนอนนั้นจะพูดได้เลยนะอยู่ในหัวโอเคครับ <c oughs> ผมแล้วเขาเป็นเพื่อนที่แฮปปี้ที่สุดไหมตอนนี้จริงๆผมมีเพื่อนที่แฮปปี้หลายคนเลยพี่กับเพื่อนกับเฟยกับอะไรก็แฮปปี้เพื่อนผมทุกวันนี้ที่เป็นเพื่อนผมจริงๆ ในวัยสามสิบหกเลพี่ผมแฮปปี้ทุกคนเพราะว่าผมว่าผมคัดมาแล้วแล้วเราเห็นไหมเราไดร้องว่าชมเราด้วนกันว่าเราแบบน่ารักขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่เขาชมขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากดีเดิร์จดดีเดอร์จดได้ดูแน่ซีนแรกอย่าลืมรีวิวเสือด้วยนะครับทุกคนเล่นเต็มที่มากเลยนะครับ ชอบไหมชอบไหมอุ <G ã entender> ้ยเผา่าครับเซ็นโพสกันอ่ะครับครันนี่ผมไม่ได้หรอไม่ได้ไม่ได้ครับ